สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้พาทีมงาน เลาะปลาครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหามิมครับ เวลาอยู่ป่าคือเก่า เหมือนเดิม
เห็นหรือยัง
ครับเจอแล้วนะครับ เราเจอแล้ว
โอ้ ยอย่างว่าสวัสดีครับ
หนึ่งรังนะครับ อันนี้ที่เดิม
หามีหมามีน้ำเพิ่นครับมาศึกษา
ที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่ เอาเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ หาไปเมื่อเจอก่อน เนาะ นะครับต้องข้าม ข้ามไปฝั่งพุ่นก็ไผ่ มองเก่าครับ ก็ไผ่ที่เดิม ไอ้ บ่ฮ้อนบ่ดินี่คือจังสูงใส่ไฟแท้
บ่แม่นสีแห้งดังสีไข่
<laughs> นี่เด้นี่เด้กำลังพอนี่ มองเก่าเลย
กำลังพ่อที่นี่นี่
มองเก่ามือมากิน กินปลานั่น
อู้งาม
เราต้องข้ามไปฟังพุ่นเด้อ
เริ่มสิได้
เห็นบ่เวิร์ก เวิร์กเห็นยังนี่
เห็นแล้วบ่ลูกหมอนเห็นได้นี่พ่อเนี่ย
ตอนนี้เห็น บ้าหาห้องพี่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่
โอ้ย นี่ไปว่าได มองเก่า เท่านั้นเลยเด้นี่ สูงกว่าน้อยหนึ่ง สูงกว่าเก่า เออ ให้เป็น
ลงตะบน้องมือนั่น
ครับ
โอ้ยใหญ่ไปส่วนพอดีรับปากปนักกาเขา ไปได้ไปซอย ปั๊มหัวใจเขาเจ้าซ่า เขานั้นกินเหล้าเอาขึ้นรถสิไปทอนนั่งนี่สิ
นี่เนาะ นะครับ
ห่วยถ้าผมบ่มีผมตายที่ผมปั๊ม ห่วยสังเกตแต่ก็ไฟก็นี่ยังกำลังหูเลยว่ามันมันล่ำงาม ขนาดมาตึกแฮน้องนี่สองปีแล้ว บ่ได้ผ่านนี่แค่เท่าไหร่บุมันหก
เดี๋ยวรอชมข้างล่างครับไปครับรังแรกของเรากับทีมงาน ทีมงานครูไส้ครับ
อาโศกเลยครับนี่
โอ
บ่ได้เมื่อยเลยได้ออกมาได้เลยอู้ทางไงงามแฮง
้ เออ เรียบร้อยครับ
ซื้อไฟฟ้าหน่อยครับ
หนึ่งรัง โอ้โหนะ
อืม
กำลังงามครับ
จอดงามแฮง
ลูกชุดที่สองกำลังใส่
โอ้ย จอด
ไป
โอ้ยพัวพัวน้ำหวาน
ว่าไงครับต่อครับเข้าป่าต่อ พ่อลูกครับ มากับพ่อลูกอ่อน ต่อด้วย ปลาย่างครับปลาย่าง เราเคยย่างมาแล้วนะครับแต่บ่ฮู้ว่า สิพอหรือบ่พอ ต้องหาดูก่อนนะครับ ว่าสิพ้อ จักฮังบ่ เดี๋ยวย่างหาเลาะหาแล้วก็ไปเข้าป่า ที่ คลิปแรกเราลงนะครับ เราจะวนไปซ้ำ อีกเทื่อครับ อีกหนึ่งรังครับกับทีมงานครับ
จัดไปครับ
ดูครับทีมงานพ่อลูกอ่อนครับ วันนี้ครับ นู่นแหละครับ ที่เราเจอครับ เป็น สวนยางของชาวบ้านครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเลยครับ
พุ่นละ จะได้ครับ หัวน้ำใหญ่ดีนะครับรังหั่งเอียงแน่ นะไปเบิ่งกันว่า เราสิขึ้นเอาจะใด นะครับ ผม กับ
เบิ่งเบิ่งอันน้องขึ้นจังไหน
กับทีมงานผู้ลูกอ่อนครับ
จังหวะที่พองง ไปแล้วครับผู้ดองเพิ่น
เอาจะเดี๋ยววะ
เห็นมองเหรอ
เอาบนจะขึ้นก้าหนองวะ
<laughs>
ไงไงไง มาขึ้นมา
ห้างบักใหญ่เลยแหละ รูปหัวใจเลยครับพูดขึ้นแล้วครับ แม่นผมนี่ นั่งกระติกยิ่งกันเลยครับ แล้วเอากระมังมาตรงเอาน้ำมันย่อยลงครับ ไปแล้วครับ พุ่นร้านซ้ายขึ้นน้ำ ร้านซ้ายปีนขึ้นน้ำพุ่น <laughs> ขึ้นได้บ่ล่ะลูก
อ่านอ่าน
สิขึ้นไปยางล่ะ
เนี่ยกันเออขึ้นแล้ว
เห็นแต่ลิงล่ม
เดี๋ยวให้ เอาเวิร์กก็ทาหับ
<laughs>
ระวังไฟ
พุ่นพุ่น ผู้หนึ่งอยู่เทิง ร้านอยู่กับล่าง เอาละครับ
อันนี้แม่มันแตกก่อน ก่อนควันจะไปไหม
อืม
จะหายแน่
ห่างเนาะ
ผมจะถึงเขย่าต้นนะ
อย่าสั่นนะลูกอยู่ดีๆครับ ไปแล้วครับ เพิ่นมีวิชาตัวเบาตัว พูด หลายม่นแล้ว เอาแล้วครับ เอออาจจะห่างในจักหน่อยเพราะว่า อยู่งาหน่อย อ่าเพิ่นกำลัง มาครับเรียบร้อยครับ เพิ่นตัดเบิกทางครับ ถอยออกก่อนลูกพี่ ถอยออกก่อนครับ โอเคครับ ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว เอามาแล้วครับ ห้างบักใหญ่เด้ครับ ห้างที่สองห้างแรกเพิ่นขึ้นกอไผ่ เอ้า เรียบร้อยครับ ห้างหมกใหญ่เด้ครับปุ่น
มาแล้ว มาใกล้เลย
ปุ่น
มาเลยต้องเป่า ให้ก่อน
เปิดมันเลย เอาควันให้มันดมครับมักดมควันครับ <laughs> ลงมาแล้วครับ
รังสวยครับรังสวย
อืมงามเลย
รังบ่ค่อยสวยแต่ว่าน้ำหวาน
น้ำหวานน่าจะเพียบครับช่วงนี้ ห้างแรกกับน้ำหวานแน่นเลยครับห้างแรก นี่กับบ่แพ้กัน เขามาไกลๆครับ โอ้ย
อันนี้รังที่สองครับรังที่สองของเราครับน้ำหวานยาวมากรังดูครับ พอลูกครับ
ลาดเลย โอ้ เรียบร้อยครับ ไปรับไหมลูกพี่
บ่กล้าครับ
พี่เป็นยังได้พอไปรับเอง
รังที่สามของเราครับ รังมีแต่
ไปบ่ได้อะ
รังใหญ่ๆโอ้โห
ไม่ได้เลย
เห็นไหมครับ วนละ วนละ โอ้รังที่สามครับ ของวันนี้
อืมข้าวเดียว
รังแรกกับรังสองครับ
บอกพี่
เฮ้ย
บอกดาวชาติกัน เราป้ากันครับ
ฮะ โอ้ นู่นละครับ เอ้ยเก่าข่าวที่ถือมา ลืมไปอยู่ผลอันหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวพ่อนะครับ
โอ้เอา
เดี๋ยวถ่ายให้มันดู
ครับ
ห้างมาเริ่มเลยครับ
รังมาเริ่มเทิมครับรังนี้ ใช้เวลานิดเดียวครับวันนี้รังที่สาม
บอกแล้วนะครับ
คือเห็นมันสะดุ้งก่อนนะครับถ้า คือให้มันได้ลมควันก่อน นะครับเห็นไหมมันจะแตกละ นะครับมันคือได้กินควันแล้วแต่ถ้าหากว่าได้กินควัน เฮ้านะครับจะสะดุ้งแทนเพราะว่ามันจะไล่ตอดครับ ครับ เห็นปะ ละ รังใหญ่ครับ ใส่เวลาประมาณบ่หอดชั่วโมงครับรังที่สาม โอเคครับผม
มาพี่มาพี่
รังที่สามครับ อูน้ำหวานใหญ่ครับรังสวย
ขอซื้อไว้เลยพี่
นะครับ
ขอกันมาก
เรเวิร์ก เอา
เอาซื้อให้น้องชาย
<laughs> อ่า
ก็ได้ตัวเขามา
นี่ครับทีมงานครับ
ลูกค้าเอง
พ่อลูกอ่อนครับทีมงานพ่อลูกอ่อน
โตผ้าโชว์ได้ครับมันนี้ครับ
<laughs> อันนี้ กับทีมงานพ่อลูกอ่อนนะครับสามรังสามปลาสามหังเนาะ
ตะไคร้ตะไคร้ด้วยครับ
นะครับ
ใกล้ๆครับ กินป่ะ
นี่ครับ ผลงานของเราดูผลงานสิ
ชิมมั้ง โอ้โหมีแต่รังใหญ่ๆสวยๆเลยครับ
โอ้โหครับรังใหญ่
ครับ
นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับ จาก เดินออกจากหลังโรงเรียน
ไวมาก
นะครับ จนถึงป่า อันนี้เราพอแล้วนะครับ หนักแล้ว คนถือหนักแล้ว
<laughs> มีแต่ห้างบักใหญ่เลยครับ
นะครับ อ่า พอแล้วนะครับ จะ
นี่ไม่ไม่ไม่ครับไอ้นี่
เออ มือมือหลังเข้ามาใหม่ครับ มามือนี้หมดจัดแล้วล่ะมือหลัง
ไม่ได้ อู้อย่านั่งหลายแห่งแบบบ่ต้องรอหาอย่านั่ง
มือหลังนี่ได้มาหาใหม่นะครับ เพราะว่า เจอก่อนก็มาเอาอยู่นี่ เนาะแต่ว่าตอนนี้
ที่นี่กัน
เออ บ่ทันได้หา
บ่ได้หาดีซ้ำเขาว่าปลากับพอเลย
จริงๆจัง นะครับเพราะว่าเขามาปุ๊บก็พอเลย นะครับ แล้วก็มันก็สามห้างแล้ว เอาบ่ได้ อันนี้ เอาไปหลายก็สิเหลือนะครับ
เสียดาย
บ่ได้อยากจังคอยมาหา นะครับ
หาอยู่หากิน
เออหาอยู่หากินเอาเอาที่พอ
อ๋อ
นะครับบ่ได้เอาไปเหลือนะครับเขาบ่ได้หาขาย มีเท่าที่กินกินเท่าที่มี
เลี้ยวซ้ายลูกพี่
นะครับ
นะครับแต่ว่างเลยเนี่ยพวกเราเลยอย่าไปรบเรียนหาเลยดิ
เออ ตอนนั้นอยู่นั่นก็ได้ห้างหนึ่ง
คนนี่บ่
อยู่นี่ก็ได้ห้างหนึ่งอยู่นั่นได้ห้างหนึ่ง
มาผู้เดียวเจ้าบ่
ไกลๆกันเออ แต่ว่ามาคนละรอบ
อืม
ครับ
นี่ล่ะสงสัยพักกันเลย
มันเป็นแต่พืชพืชตระกูลถั่ว
แต่ว่าประโยชน์คือ
ปรับปรุงดิน
อืม จ้าเห็นเขาแต่ว่า มันก็ยังต้นจะแข็งแรงแท้สิย่อยบ่วะ
จักเขา มันถือฝนมันก็จะย่อยดิ
แต่ว่าเห็น นี่จะขี่รถผ่านเห็นรถอยู่หน้า ตลอดโซ่กัน กำลังมาเห็นใกล้ๆตัว
หลังโรงเรียนนะครับที่ เราไปหา นะครับพื้นที่
เออห่วงเงินป่าเด้อ
ไม่ได้ไกลมากนะครับ เราเดินออกจาก จุดข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ เดินลัดเลาะมา มาได้ที่ สวนยางตรงนี้ แล้วก็มาได้ที่ป่าตรงนี้นะครับ แต่ป่าตรงนี้น่าจะเหลืออีกเยอะนะครับ ที่เรายังไม่ได้หา นะครับ เข้าไปแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเหลืออีกเยอะครับพื้นที่อีกเยอะ นะที่เราสิไปหา นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ คลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอยอดวิวเยอะๆแชร์เยอะๆครับ ครับ